Cupidigia la legalità
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นคริสตชนให้หลีกเลี่ยงการ
e l'onestà.
บูชาความมั่งมีเงินตราและเสาะแสวงหาทรัพย์สมบัติ
Ho detto altare, altare della cupidigia. Ma perché ho detto altare?
แท้จริงของชีวิต เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 18 ในเทศกาลธรรมดา หลังทรงกลับจากการจาริกไปยังแคนาดาและมาถึงวาติกันได้เพียงวันเดียว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็เสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงให้ข้อคิดจากพระวรสารประจำวันที่เตือนใจเราถึงความละโมบที่มีอยู่ในจิตใจของเราทุกคน ซึ่งมันสามารถจะล่อใจเราให้เข้าสู่ความโลภและการรับใช้เงินตรา แทนที่จะแสวงหาความรักของพระเจ้าและของประทานนิรันดร์อันอุดมของพระองค์
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเน้นการพิจารณาไปที่พระวรสารประจำวันของนักบุญลูกาบทที่
Nel Vangelo della liturgia odierna, un uomo rivolge a Gesù questa richiesta.
12 ข้อ 13 ถึง 21 เรื่องการสะสมทรัพย์สมบัติที่
Maestro,
เล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง
di a mio fratello che divida con me l'eredità.
ที่ขอพระเยซูเจ้าให้ไปบอกพี่ชายแบ่งมรดกให้เขา
È una situazione molto comune.
แต่แทนที่จะตรัสถึงปัญหาครอบครัว
Problemi simili sono ancora all'ordine del giorno.
พระเยซูเจ้า กลับเจาะไปยังแก่นสารของเรื่อง นี้ว่าความ
Parlano più
แตกแยกที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั้นมันมาจากความละโมบ
a causa dell'eredità.
เพราะเราไปปลดบังเหียนให้กับ
Gesù, rispondendo a quell'uomo,
ความ โลภเพื่อเราจะได้ครอบครองสิ่งต่างๆและ
non entra in particolare, ma va alla radice delle divisioni causate dal possesso delle cose
นี่ก็คือความเจ็บป่วยที่ สามารถจะทำลายชีวิตและ ก่อให้เกิดการเสพติดได้
e dice chiaramente: Tenetevi lontani da ogni cupidigia.
ความกระหายในทรัพย์
Tenetevi lontani da ogni cupidigia.
สมบัติโดยมิรู้จักพอ บ่อยครั้งมักจะเป็นเพื่อปรนเปรอตัว
È attaccato e schiavo di ciò che paradossalmente doveva servirgli
เอง ผู้คนมีความต้องการเพื่อตัว เองยิ่งทียิ่งมากขึ้นจนกลับกลายเป็นทาสต้องไปรับใช้พวกมันเพื่อแลกกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีและสุขสบาย
per vivere libero e sereno. Anziché servirsi del denaro, diventa servo del denaro. Ma la cupidigia è una malattia pericolosa
ความโลภก็เป็นโรคที่อันตรายต่อสังคมด้วยเช่นกัน
anche per la società.
ทุก วันนี้โลกของเราเต็มไปด้วยความไม่เท่าเทียมกันอย่างใหญ่
A causa sua siamo arrivati oggi
หลวง
ad altri paradossi,
เป็นความอยุติธรรมที่ไม่ เคยผ่านพบมา
a una ingiustizia come mai prima nella storia,
ก่อนเลยในประวัติศาสตร์ ที่คนส่วนน้อยมีมากแต่คน
dove pochi hanno tanto e tanti hanno poco o niente.
ส่วนใหญ่กลับมีน้อย ลองพิจารณาดูสงครามและ ความขัดแย้งก็แล้วกัน
Pensiamo anche alle guerre, ai conflitti.
ที่มันมักจะมีความกระหายในทรัพยากรและความมั่งมีอยู่เบื้องหลัง
Quasi sempre c'entrano la brama di risorse e di ricchezze. E quanti interessi ci sono dietro una guerra?
มีผล ประโยชน์กี่ มากน้อยที่อยู่เบื้องหลังสงคราม
Di sicuro uno di questi è il commercio delle armi.
แน่นอนว่าหนึ่ง ในนั้นก็คือการค้าอาวุธ
Questo commercio è uno scandalo a cui non dobbiamo e non possiamo rassegnarci.
แล้วจึงตรัสอธิบายว่า
Che al cuore di tutto questo
พระเยซูเจ้าทรงแสดงให้เราเห็นว่าการประจนเรื่อง
non ci sono
ความโลภนั้นมีอยู่ในจิตใจของทุกผู้คนมิใช่เพียงแต่ผู้คนที่มี
solo alcuni potenti o certi sistemi economici. Al centro c'è la cupidigia
อำนาจหรือมีระบบเศรษฐกิจที่ดี เท่านั้น
che è nel cuore di ciascuno.
จึงอยากจะขอให้เรามองดูชีวิต ของตน
E allora proviamo a chiederci:
และตรวจสอบดูว่า
come va il mio distacco dei beni,
เราเองก็อาจ จะยึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติหรือความมั่งมีมากจนเกิน
dalle ricchezze? Mi lamento per ciò che mi manca
ไป ต้องการที่จะมีมากขึ้นอยู่ร่ำไป
o so accontentarmi
ห รือไม่ก็จะบ่นว่าถ้าหากเรา
di quello che ho? Sono tentato in nome dei soldi e dell'opportunità di sacrificare le relazioni,
มีไม่เพียงพอ เราอุทิศความสัมพันธ์และเวลาให้กับผู้อื่นบ้างหรือเปล่า
sacrificare il tempo per gli altri?
หรือว่าเรา ละเลยบทบัญญัติและความสัตย์ซื่อแล้วหันไป
E ancora mi capita di sacrificare
บูชาความละโมบแทน
sull'altare della cupidigia la legalità
ความโลภอาจจะกลับกลายมาเป็นลัทธิเป็นรูปแบบแท้จริงอย่างหนึ่งของการบูชารูปเคารพ
e l'onestà. Ho detto altare, altare della cupidigia. Ma perché ho detto altare?
และนี่ก็คือเหตุผล ที่ว่า
Perché i beni materiali, i soldi, le ricchezze
ทำไมพระเยซูเจ้าจึงทรงใช้คำแรงๆเพื่อเตือนใจเราว่า
possono diventare un culto,
เราไม่ สามารถจะรับใช้ทั้งพระเจ้าและเงินทองไปพร้อมๆกันได้
una vera e propria idolatria. Perciò Gesù ci mette in guardia con parole forti, dice
และครั้นเมื่อเรา ตกลงใจที่จะ รับใช้เงินทอง
che non si possono servire due padroni.
มิใช่อย่างอื่น นั่นก็เท่ากับว่าเราได้ทำผิดต่อพระเจ้า
E stiamo attenti, non dice Dio e il diavolo, no. Oppure il bene e il male, no. Dice ma Dio e le ricchezze. Quando aspetta che dicesse non si può servire due padroni, Dio e il diavolo,
จาก นั้นพระองค์ทรง ชี้ให้เห็นว่า เป็นเรื่องปกติและเป็นที่
no,
เข้าใจ ได้ว่าเราอยากจะร่ำรวยแต่เราก็
Dio e le ricchezze.
ควรปรารถนา
Servirsi delle ricchezze, sì.
ที่จะร่ำรวยในแบบของพระเจ้า
Servire la ricchezza, no.
และนี่ก็หมายถึงการร่ำรวยไปด้วยความรักและความเมตตาซึ่งความร่ำรวยแบบนี้ไม่ได้ไปทำให้ใครเขายากจนลงหรือว่าไปสร้างความแตกแยกและการทะเลาะวิวาทให้เกิดขึ้นกับใคร
È idolatria, è offendere Dio. Allora potremmo pensare, non si può desiderare di essere ricchi? Certo che si può, anzi,
เพราะความร่ำรวยในแบบของพระเจ้า
è giusto desiderarlo,
นั้นคือการรู้จักที่
è bello diventare ricchi, ma ricchi secondo Dio.
จะให้ รู้จักที่จะเจือ จานและแบ่งปัน
Dio è il più ricco di tutti, è ricco di compassione, di misericordia. La sua ricchezza non impoverisce nessuno,
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยตรัสอธิบาย ว่า
non crea litigi e divisioni.
เพื่อจะมีชีวิตที่ดีเราจึงต้องการมากไปกว่าเพียงแค่
Accumulare beni materiali non basta vivere bene,
การสะสมทรัพย์สินสิ่งของ
perché dice ancora Gesù,
เราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและกับผู้อื่นรวมไปถึงผู้ที่เขา
la vita non dipende da ciò che si possiede, dipende invece dalle buone relazioni
มีน้อยด้วย ข อให้พวกเรา
con Dio, con gli altri, anche con chi ha di meno.
ทุกคนพยายามที่จะร่ำรวยมิใช่ด้วยความโลภ
Dunque ci chiediamo,
หากแต่ด้วย ความพยายามที่ดีๆที่ผู้คนเขาจะไม่มีวัน
io come voglio arricchirmi? Voglio arricchirmi secondo Dio o secondo la mia cupidigia?
ลืม คนที่เราเคยช่วยเขาให้เติบ ใหญ่
E tornando al tema dell'eredità,
ทั้งในชีวิตและในความพยายามของเรา
quale eredità voglio lasciare? Soldi in banca, cose materiali,
นี่ คือมรดกที่ดีงามที่เราจะฝาก
gente contenta attorno a me,
ไว้ให้กับผู้อื่น
opere di bene che non si dimenticano,
ขอแม่พระโปรดทรง ช่วยเราให้เข้าใจว่า
persone che ho aiutato a crescere e maturare?
สิ่งดีงามแท้จริงใน
La Madonna ci aiuti a capire quali sono i veri beni della vita,
ชีวิตที่มันจะคงอยู่ ตลอดไป นั้น คืออะไร
quelli che restano per sempre. Bravi, eh?